โรงพยาบาลบางปะกอก 1 ได้ต้อนรับคณะกรรมการในการเยี่ยมเสริมพลัง เพื่อการรับรองมาตรฐานอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานพยาบาล Bangkok Green and Clean Hospital Plus ทั้งนี้เพื่อวัตถุประสงค์ พัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยปฏิบัติตามกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม ยึดหลักป้องกันและลดมลพิษจากการปฏิบัติงานทุกขั้นตอนอย่างทุกระดับ นำระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาที่ยั่งยืนของโรงพยาบาล ไปปรับใช้ในงานอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่า การจัดการขยะมูลฝอยติดเชื้อ ขยะมูลฝอยทั่วไป และขยะอันตราย ตามมาตรฐานสากล การดำเนินการมีส่วนร่วมของโรงพยาบาล ให้ความรู้ด้านอนามัยแก่ชุมชน และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ และสร้างเครือข่ายการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารให้กับโรงพยาบาลบางปะกอก 1 กันด้วยนะคะ